พื่อนร่วมงานกันแท้ๆคุณผู้ชมฮะแต่ว่าทะเลาะกันแต่คือทะเลาะกันมาบ่อยแล้ว
ค่ะ
อ๋อเหรอ
จนรอบนี้คนที่เป็นรุ่นพี่ไม่ไหวแล้ว
โอ้โฮ
เอามีดดาบนะคุณผู้ชมฮะ
อืม
ฟันคอรุ่นน้องซะเนี่ยที่ล้อมๆไว้เนี่ย
ครับ
ทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้เองครับตำรวจสน.บางขุนนนท์เนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมข้างใน
โอ้โฮเลือด
นี่คือห้องพักในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งซอยจรัญสนิทวงศ์37ครับ เขตบางกอกน้อยกทม หลังตำรวจรับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกทำร้ายเสียชีวิตในห้องไปถึงก็โอ้โหผู้ตายเนี่ยนอนหงายจมกองเลือดเลย
อืม
มีแผลฉกรรจ์ที่ลำคอโดนมีดฟัน ชื่อว่านายเดชหรือว่าสุรเดชหอมฉุนอายุ37ปี แล้วคนก่อเหตุชื่ออะไรอ่ะชื่อแสงเป็นเพื่อนร่วมงาน ของเดชครับ ในแสงพอก่อเหตุปุ๊บก็หลบหนีไปนะพร้อมกับมีดดาบที่ใช้ก่อเหตุคนที่อยู่ในตึกเนี่ยเล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงคนทะเลาะกันโอ้โหเอะอะโวยวายเสียงดังเลยล่ะจับใจความไม่ได้เลยว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร แล้วเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ไปตามจับกุมตัวในแสงคนก่อเหตุได้ครับพร้อมกับมีดดาบที่เขาใช้นี่แหละในแสงก็สารภาพว่าอ๋อผมกับไอเดชอะเพื่อนร่วมงานกันนี่แหละเป็นช่างไฟด้วยกันประจำอาคารอพาร์ตเมนต์เนี่ย ยอมรับว่าก่อนอันนี้ผมกับมันทะเลาะกันบ้างนะ เพราะ เดชมันชอบด่าผมหาว่าผมทำงานไม่ดีถึงขั้นไปฟ้องนายไปฟ้องนายจ้างบอกเลือกเอาว่าจะเอาใครจะเอาผมหรือจะเอาแสงนี่รุ่นน้องเขาบอกแบบนี้ จนอีกฝ่ายเมาแล้วมาหาเรื่องอีกอันนี้ความจากฝั่งนายแสงนะคุณผู้ชมฮะ นายแสงบอกแบบนั้น แล้วนายแสงก็ยังบอกอีกว่าเดชอ่ะจะเอามีดมาแทงผมก่อนผมก็ต้องป้องกันตัว ยืนยันว่าผมรู้สึกผิดนะแต่ผมก็เหลืออดแล้วอ่ะทนมาจนถึงขนาดนี้สุดท้ายผมก็ฟันเขาให้ซะยืนยันว่าตอนก่อเหตุผมไม่ได้เมา ในขณะที่พี่ชายของเดชครับพี่ชายผู้ตาย ชื่อว่านายเดชา ก็บอกนะบอกว่าน้องผมเนี่ยกับคนก่อเหตุก็คือแสงมีเรื่องกันบ่อยทุกครั้งก็แค่มีปากเสียงมีทะเลาะกันไม่ถึงขั้นลงไม้ลงมือกันนะ ยอมรับว่าน้องผม ก็พูดจาไม่ดีแหละโดยเฉพาะตอนเมาโอ้โหน้องผมเมาทีไรก็ปากดีใช้ได้คนก่อเหตุอายุมากกว่าผมอีก แต่เขาก็ดีกับผมมาตลอดนะแล้วเวลาทั้งคู่ทะเลาะกันเนี่ย ก็จะคอยบอกผมเนี่ยคอยเตือนบอกเฮ้ยอย่าถือสาน้องผมเลยแล้วก็คอยบอกน้องผมเสมอว่า เลิกแล้วต่อกันนะอภัยกันอภัยกันส่วนเรื่องคดีความก็จะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ในการดำเนินการตามกฎหมายต่อไปคุณผู้ชมฮะแต่ว่า คนที่เสียชีวิตเนี่ยคุณผู้ชมในเดชเนี่ยก็ไม่มีโอกาสได้มาแก้ต่างนะครับเราได้ฟังความจากฝั่งในแสงคนก่อเหตุเท่านั้นเองครับ